สวัสดีค่ะลินนี่นะคะริญญารัตน์โชติมยุราพันธ์นะคะวันนี้นะคะลินนี่ก็มีข่าวดีนะคะมาบอกพี่ๆนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังนะคะมองหารายได้อีกกระเป๋าหนึ่งผ่านโลกออนไลน์นะคะคนที่เป็นหนี้นะคะคนที่อยากเกษียณเร็วเกษียณไวไม่ต้องรอแก่แล้วไปเกษียณนะคะลินนี่นะคะก็ได้มีโอกาสนะคะเข้ามาร่วมโปรเจกต์นะคะกับคุณก้องเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านนะคะลินนี่ทำโปรเจกต์มาเนี่ยนะคะตอนนี้ก็ประมาณ8เดือนแล้วนะคะรับรายได้ที่เนี่ย 900,000 บาทแล้วนะคะที่เนี่ยจ่ายให้สูงสุดนะคะวันละ 40,000 บาทต่อวันนะคะไม่ต้องขายของไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะสามารถทำงานอยู่ที่บ้านนะคะควบคู่กับงานประจำเราได้เลยนะคะเอาเวลาหลังจากเลิกงานนะคะเพียงแค่วันหนึ่งก็ชั่วโมง2ชั่วโมงแค่นั้นเองนะคะที่สำคัญนะคะงานนี้นะคะ ไม่ให้เข้ามาลองผิดลองถูกนะคะเข้ามาลองถูกเลยนะคะเพราะเรามีระบบการทำงานให้นะคะเราจะมีทีมโค้ชนะคะสอนระบบให้ตั้งแต่ Facebook เลย Facebook Line และแอดเพจ YouTube Line Official เป็นระบบออนไลน์ทั้งหมดเลย นะคะและที่สำคัญนะคะบริษัทเรานะคะก็มีระบบ support นะคะต้องบอกเลยว่างานนี้เราไม่ได้ให้พี่เข้ามาลองผิดลองถูกนะคะเข้ามาลองถูกเลยนะคะถามว่าดินี่เก่งไหมนะคะไม่ได้เก่งเลยนะแต่ว่าที่เนี่ยเขามีระบบให้ทุกอย่าง นะคะที่สำคัญนะเข้ามาจอยโปรเจกต์ที่เนี่ย พี่ยังได้ธุรกิจด้วยนะคะยังได้ ระบบออนไลน์ด้วย ที่นี่เขาไม่ได้มองพี่เป็นตัวเล็กตัวน้อยนะเขามองพี่คือหนึ่งคนนะคะที่จะขับเคลื่อนนะคะให้บริษัทเติบโตไปด้วยกันนะคะขอแค่พี่น้ำครึ่งแก้วเข้ามาพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะจิตตั้งมั่นใจต้องเชื่อสมองต้องไม่ต่อต้านนะคะลินนี่เชื่อมั่นว่าพี่สำเร็จแน่นอนที่สำคัญนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะวันนี้ลินนี่ก็มีหลักฐานนะคะในการที่ตัวเองทำนะคะทำงานนี้9เดือนนะคะลินนี่ก็จะเอาเงินตรงนั้นมาปลดหนี้นะคะรถคันนี้เลยนะคะ 500,000 บาทนะคะต้องบอกเลยนะว่าการที่เราเป็นหนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องน่าอายนะแต่การที่เราไม่มีเงินใช้หนี้เนี่ยนี่แหละนะคะเป็นเรื่องที่น่าอายนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในเมื่อวันนี้เราเข้ามาจอยเนี่ยโปรเจกต์เนี่ยคือโปรเจกต์ปลดหนี้นะคะวันนี้ลินนี่ได้แล้วลินนี่ทำได้แล้วนะคะลินนี่ก็อยากจะส่งต่อความสำเร็จเนี้ยให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะเดี๋ยวตามลินนี่ไปดูนะคะว่าวันนี้ลินนี่จะพาพี่ๆเนี่ยนะคะไปถอนเงินออกมานะคะแล้วก็ให้ดูเลยว่าลินนี่ทำได้จริงนะคะวันนี้ตามลินนี่ไปดูด้วยกันเลยนะคะโอเค
โอเคนะคะ500,000นะคะจะถอนออกมาแล้วนะคะเตรียมไปจ่ายนะคะโอเค